แจ้ง
ถนนข้าวทิพย์นะคะ และตอนนี้เราอยู่ที่ถนนข้าวทิพย์อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด
นี่
มันดีกว่าที่คิด มันดีต่อหัวใจ
พี่กินมาหม้อแปลงระเบิดเลย
โอ้โหอย่าว่ากันนี้ครับ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งครับ เป็นครอบครัวที่น่ารักมากๆ เขาจะพาผมเที่ยว ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งถนนที่เรียกว่าที่นี่เล่นกันสุดๆจริง ๆ เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูข้างในว่ามีความสนุกสนานขนาดไหนนะครับ ตามผมมาเลยครับทุกคน มา ใส่เสื้อสีเหลือง เห็นละ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอากล้องมาด้วย นี่ครับ นี่ฮะครอบครัว
มันโดนน้ำได้เหรอ
ครอบครัวนี้ที่ผมบอกว่าเป็นครอบครัวที่น่ารักมากแล้ว เป็นไงฮะ น่ารักอย่างที่ผมว่า
มันเห็นหนูไหมเนี่ยทำไมหนูไม่เห็นเลย
เห็น แต่ว่าผมปิดไปนิดนึงพอ
เดี๋ยวจะพาไปดูสาวๆ แซ่บๆ เยอะมากค่ะ
ต้องมีอีกเหรอ
ตามหนูมาเลยค่ะไปเลย
โอเค <laughs> ยังไม่บอกอะไรนี่น้องแจงนะครับ และแฟงนะครับ
ค่ะ
น่ารักมาก
หนาวค่ะ
แล้ว แล้วอะไรเนี่ยทำไมเขาแบบปิดไฟต้อนรับพี่ขนาดนี้
<laughs> เหมือนมันโดนน้ำเหมือนไม่รู้อ่ะ มันช็อตอ่ะพี่ไฟไฟดับหมดเลย
อ๋อไฟช็อตใช่ไหม เอาจริงนะ ตอนนี้กูประหม่ามาก กูไม่เคยประหม่ามาขนาดนี้เลยบอกเลย เอาขึ้นไปลุยเลยบอสตอนนี้ ดูนะฮะ หันหน้าทางนี้หันทางนี้ จริง ๆ แล้วไม่ต้องไปดูคนอื่นหรอก ผมบอกเลยดูสองคนนี้พอ ดูดูสองคนนี้พอแล้วงานนี้แบบเหลือๆแล้ว นี่คือคนที่จะพาผมทัวร์วันนี้ฮะ
เอาแล้วพี่เอาไปไหนแล้วล่ะแฟง
เอาแฟงหาย คนเยอะจริง อันนี้เป็นรอบค่ำ
แฟงแล้วพี่กิตอยู่ไหน
ไปเลย เยอะจริง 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 แต่ว่าตอนนี้คือที่เขาเงียบคือเขานั่งรอ นั่งรอไฟดับนะทุกคน เขาเรียกว่าถนนอะไรนะ
ถนนข้าวทิพย์ค่ะ
ถนนข้าวทิพย์นะ
ค่ะ อันนี้กลุ่มพวกหนูอยู่ตรงนี้ค่ะ
สวัสดีครับ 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 นี่มีเพื่อนละ มี เพื่อนละมีเพื่อนละ หันมาหันมาเลยหันมาหาตัวเองเนี่ยพาไปทัวร์พาไปทัวร์เลย
แฟนไปไหน
รอพี่ดาวมาก่อน
อ๋ออยู่นู่น
เดี๋ยวฮะ อะไรอ่ะ
อ่าดูอ่าอ่านี่พี่สาวค่ะ
ครับสวัสดีครับ
นี่ก็พี่สาวกับผู้ชายค่ะ
อ๋อครับผม
ใครยัง
ดูเหมือน มันอย่างเดียวเลยนะ เย้
You're listening to D J P P.
ไม่มีไม่มีเพลง
โพนทองนี่สุดจริง
ได้แล้วได้แล้ว
คือผมจะบอกว่า คือเพิ่งเข้ามาก็รู้สึกได้เลยว่าที่ไหน
อันอันนี้เป็นยูทูบเบอร์หนึ่งวันนะคะ
เปลี่ยนเปลี่ยนมาเป็นยูทูบเบอร์ด้วยกันหนึ่งวันนะฮะ
ไหนสวยไหม
สวยไหม
อ่ะอ่ะขอแบบเซ็กซี่ได้เปล่า
จัดไปดิ เดี๋ยว ถอยอีกนิดนึงถอยให้นายอีกนิดนึงจะได้เห็นเยอะกว่านี้เออ เก็บกดมาจากไหนเนี่ย
เก็บกวาด
ขอบคุณครับ อะไรดีพี่
เบียร์เบียร์ครับจำกันได้ไหมเนี่ยเคยทักกันอยู่นะ
นะครับ
อันนี้พี่บอยค่ะ
ขอบคุณมากครับ ใช่โตขึ้นแล้วก็แบบไม่แอบแล้วเราออกมาลุยเลย ไม่แอบแล้ว
เอาไปเดิมพี่
ขอบคุณครับ
ของขาหนำ
อ๋อ ไม่ครับ เธอเธอสุดจริง
แค่ต่อมาส่งให้ด้วยนะ
อะไรนะ
ตัดต่อแล้วส่งให้ด้วยนะ
อะไรครับ เอาแล้วคนนี้กลายมาเป็นยูทูบคนเดียวไม่ได้
ไปเอากินก้อนกินก้อน
กินก่อนมา
แซ่บบ่
อืม
มีแห้งไหนเนาะ
แห้ง หน้าไปโดนอะไรมาขนาดนั้น
โดนลุมไง
ก็สมควรเดี๋ยว ออกมาตั้งแต่กี่โมง
หนูมาตั้งแต่ประมาณทุ่มหนึ่ง
ทุ่มหนึ่ง ตอนที่เราคุยกันก็คือยังไม่ได้เข้ามา
ใช่ใช่ค่ะอยู่บ้านอยู่บ้าน
แต่พอมาปุ๊บเขาปิดไฟให้หนูเลย
ปิดไฟต้อนรับพี่
แล้วดูดูดู อ่าช่วยกันเสือเหลือเกินเอาช่วยกันสุดที่อะไรเลย เดี๋ยว
ทีมงานคุณภาพเนาะ
พอพอพอสั่งเมาสักนิดหนึ่งพี่อย่าเอาลงนะ อันนี้คือนางนางทำเอฟเฟกต์ให้ใช่ไหม
พี่เอฟเฟกต์รุ่นใหญ่กว่าอีกพี่ เอฟเฟกต์รุ่นใหญ่กว่าอีก
เอาไปใส่อีกแล้วว้ายไปนะรู้ไรไอ้ละ อย่าพาดูไหลแสบตา
งามเนี่ย
ไม่ใช่เขาจะเลิกเหรอ ฮะ
ใช่ไหมเขาประกาศอะไรตีห้าตีห้า
อ๋อจะให้เล่นจนถึงตีห้าอย่างนี้เหรอ
ถ้าไม่ทะเลาะกัน
อ๋อถ้าไม่ทะเลาะกัน
แต่ทำไมเขาเก็บ เก็บเวที
เฮ้ยทำไมเขาเก็บอ่ะ
พี่กินมาหม้อแปลงระเบิดเลย
โอ้โหอย่าว่ากันนี้ครับอุตส่าห์ตั้งใจมาเลยนะเนี่ย
เขาเก็บเวทีแล้วไปเล่น
เขาประกาศให้คนกลับใช่ไหมเนี่ย ถนนข้าวทิพย์กลายเป็นถนนเงียบกริบเลย
เออใช่พี่กินมาแบบเงียบเลย
ไม่ดูอย่าว่างั้นดิ
พี่กินมาเงียบสนิทเลย
อย่าว่าอย่าง
ไปชนหม้อแปลงไฟฟ้าหรือเปล่าระเบิดตุ้มเลยนะ
หนูนั่นแหละ เดี๋ยวเราไป เดินเล่นกันนะทุกคนอ๋ออยากไปด้วย <laughs> ไปดิ
เออพี่พี่พี่ไปกับน้องก่อนไม่ได้ไม่ต้องไหน
โอเค เอามาเอางั้น ไปกับของแจงนะครับ
มีตังอยู่
มา
หนึ่งร้อยบาท
เราจะได้กินอะไรก่อน
เราเดินดูก่อนเนาะพี่
ได้มา
เอาแล้วหนูถือแก้วแฟงมาทำไมเดี๋ยวหนูไปเก็บ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวถือให้
เอา
มา โหกินแล้วครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับสวัสดีครับ
โดนจีดแล้วโดนจีดแล้ว
โอ้ปีเย็น พ็อกซี่พี่อย่างโหดเลย <laughs> ช่วงนี้ อ่ะ เราเดิน ครับผมเอ้าเจเจสวัสดีครับ มัน มันมีแรงดึงดูดที่นี่มา ใช่ เรียกไฮแล้วเรียกไฮแล้วเดี๋ยวนะ กลายเป็นหนุ่มญี่ปุ่นไปแล้วไฮ นี่ครับจีนะครับเจ้าของร้าน ซ่อมรถจีเลสซิ่งนะครับต้องบอกว่า มาเนี่ยแล้วทำไมท่านไปปิดไฟแล้วไม่เปิดไฟไหมเขาเนี่ย โดนอ่ะขออุตส่าห์มาพากันปิดไฟร้านปล่อยเลยเนี่ย โอเคเดินเล่นก่อน ครับหล่อนะครับ น้องชายนะครับน่ารักมากแต่ตัวโตจริงๆไงผมไม่อยากยืนใกล้แก สูงมากไปไปโก้ครับ กินขออนุญาตดูแล้วนะ ได้
จะดูเลย
อืม อืมเราเดินเลาะกันก็ได้
สภาพ
หน้าหน้าหนู
หนูหน้าหนูยังโอเคอยู่ใช่ไหม
เกือบแล้วล่ะ ก็ถือว่าโอเคเนาะ พวกเองว่าโอเคปะ ไปครับโพนทองฮะ และที่นี่ก็คือโพนทองนะครับทุกคนผมบอกเลยนี่ขนาดว่าสวัสดีครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมบอกโพนทองที่สุดจริง เอาหายไปคนหาย สวทางหลวงครับเจอกันที่สวทางหลวงนะครับ เอาหาย เรามาอยู่ที่ถนนเงียบกิ๊บ ข้าวทิพย์ข้าวทิพย์ ต้องเสียงดังนิดนึงแฟนเออจุ๊แจง
ถนนข้าวทิพย์นะคะ และตอนนี้เราอยู่ที่ถนนข้าวทิพย์อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด
นี่ บอกเลย โพนทองนี่เมืองคนน่ารักจริงๆนะ ดูดิ โอ้เขายาวมาถึงนี่เลยนะ
ยาวเยอะ
เยอะเยอะเยอะ
ไกล เมื่อวานคนยิ่งเยอะแต่
ได้ถ้างั้นหนูพาเดินเอาเหรอเมื่อวานนี้มีเลี้ยงกันเหรอ วันนี้ไม่มีแล้วมั้ง
ไปดูโฟม
ได้ป่ะ ต้องเรียกว่าแต่ทุกคนไม่ยอมถอยเลยนะ
ใช่
ไม่ถอยจริงอยู่ต่อครับ
มาถ่ายสาวๆยัง ยัง
โอ้ ไอ้หนูถือแล้วกัน พี่ตามหนูไม่ทัน
โอเค
ตัวเล็กๆยังมุดไวมาก สุดจริง
ไอ้
รวมวัยรุ่นทั้งหมดเลยนะ
น้อง เทพ น้องเทพ
ไม่เห็นไปยิมเลย
พี่ยังพี่ยังไอ้นี่พี่ยังบ้านครบสามเดือนพี่ยังเดี๋ยวจังจะไป
ไม่ครบสามเดือน
พี่ผ่าตัด
อ๋อผ่าตัดอะไร
ผ่าตัด หนาว
ต้องให้เจ้าถิ่นพาเดินนะฮะตอนนี้
ขอโทษยังครับ รอก็ถ่ายยูทูบ
เดินไปไหนอะ
พี่กลุ่มพี่อยู่ตรงนู้น
เราเดินจริงๆสมาชิกครับผม
นี่สมาชิกใหม่
เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ตัวก่อน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเพลงกำลังมา
ถ้าการถ้าการไหว้มันมาอย่างเงี้ยมีเหรอ
อ่ะหนูไม่อยากออกกล้องนะ
ไม่ให้ออกไม่ออก เดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่จะตัดให้ตัดออกเลยเดี๋ยวพี่เดี๋ยวพี่ตัดออกให้
ไม่หนูพูดเล่น
นะเอาเลย
บ่บ่ได้มีผู้ใดว่าหนูแค่บ่งามหนูเลยไม่อยากถ่าย
สวยแล้วครับ สวยไหม
สาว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 ลุงปะแป้ง
โอ้เกิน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 
สาวสาวลุงปะแป้งน้องเทพค่ะ
สวัสดีครับเชียร์นะครับ
พี่กิตคนรู้จักเยอะนะเนี่ยพี่กิตคนรู้จักเยอะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แฟนใช่ไหมไม่ไม่ใช่เพื่อนโอเค
เอาจริงๆถ้าเกิดว่าไฟไม่ดับเราคงคุยกันไม่รู้เรื่องนะ
ฝน ชื่อให้กับพ่อแห้งแล้ว ให้เปิดให้เว้ย
แม่ง ออกมาเป็นก้อนเป็นก้อน เขาเริ่มจกตากันแล้วนะตอนนี้ ในแก๊งนี้มันจะมีอยู่สองสามคนแดนเก่งมากๆเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็รู้นะครับว่าหลังจากเพลงมาเราจะรู้ว่าใครเป็นคนแดนกัน ลอยลอยบอกเลยลอยมาก หนุ่มๆลุ้มมากเลยดูดิ รอแกก่อนรอแกก่อน แจงรอแกก่อน อันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้เมาแป้งหรือเมาเมาอะไร โอเค นะฮะ แป้งเข้าตา go
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ วันนี้เราให้เจ้าถิ่นพาไปนะฮะ เราอาจจะยังไม่รู้จักใครขนาดนั้นนะครับแต่วันนี้เรามาเจ้าถิ่น
บ่อยเหลือเกิน
เราไม่ต้องกลัวนะเจอบ่อยเหลือเกินผมได้ยินคำหนึ่งว่าเจอบ่อยเหลือเกิน สวัสดีครับ
มันสิเกมมันสิเกม
มันสิเกม เอาได้ได้ไป อะไรอยู่นะ เป็นไง เดี๋ยวนะนี่นางรู้จักทุกคนเลย เออนางรู้จักทุกคนจริง
ไม่เห็นหน้าตัวเองเลย
อยากเห็นหน้าตัวเองไหม พี่ไม่อยากเข้าอยู่ใกล้หนูเลยเพราะว่า คนละคนละสีเลยทุกคนดูดิ ไม่อยากอยู่ข้างๆเขาเลย มันเหมือนนางฟ้ากับยาจกอ่ะเออ ดูดิ โอ้ เอา อันนี้โอนได้ไหมครับเดี๋ยวพี่จ่ายให้ครับ ตอนนี้โคตรมันนะทุกคน เหยียบขาครับ มา โพนทองครับโพนทองที่นี่โพนทองครับ คือเราต้องรู้จักทางอำเภอใช่ไหมเนี่ย อยู่ ขนาดกินยังน่ารักอ่ะ เอาไปโน่นแล้วไปโน่นแล้ว โอ้ ได้นะ เดี๋ยวเราไปข้างหน้ากันนะทุกคนฮะเดี๋ยวมูฟไปข้างหน้ากัน นี่บ้านตำรวจนี่ครับ บอครับบอ ล่าสุดทิ้งกันแล้ว <laughs> ทิ้งเขาละไอ้เอ้ย โย บอกเลยว่าฮะโพนทองไม่ธรรมดาจริงฮะ
บ่ธรรมดา
บ่ธรรมดา
มาร้านมาร้าน
เราได้ที่สุดแต่ว่าในบางทีจะมีสะดุดลงลงไปไม่เป็นไรก็ต้อง ตอนนี้กินยังไม่หยุดเลยฮะ
เมื่อกี้ร้องถึงไหนแล้วเนี่ย
You're listening to D J P P.
ทุกคนครับ โพนทองนี่ต้องเรียกว่าเขาให้เฉพาะหนุ่มๆสาวๆเข้าหรือไงฮะ ต้องมาตามผมหรือเปล่า มา มันน่าจะสวยกว่านี้ เดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวเดินไปข้างหลังนางกัน สู้ๆครับ หมดยังผู้ชม เอาให้สุดเลยอะ มีคนทำกุญแจหล่นนะฮะ กุญแจหล่นนะ น้องเขาเจอแล้วก็เราเก็บได้นี่ แจรถมอเตอร์ไซค์น่าจะเป็น Honda ป่ะ Honda หรือเปล่าเธอ น่าน่าจะเป็นรถมอเตอร์ไซค์แต่ยี่ห้อน่าจะเป็น Honda แหละ นะครับ ก็เจอกระเป๋าไปว่า อะไรมาเมื่อกี้
เอาน้ำแข็งเอาน้ำแข็ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ฉีดกันเองงั้น เดี๋ยวจะประกาศไปทางนะ
ต้องให้เขาประกาศเหรอว่ากุญแจรถใคร
อันนี้อยู่ที่นี่เลยใช่ไหมครับ อยู่โพนทองกันเลยใช่ไหม นะครับสาวๆโพนทองน่ารักมากเลยทุกคนดูดิ ชื่ออะไรกันบ้างเอ่ย
ชื่ออุค่ะ
น้อง
ชื่อก้าวค่ะ บิวค่ะ
น้องวิวนะฮะ ตามไปหาเอาเองนะเอาเองนะ เดี๋ยวนะไม่ใช่แล้ว พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะรู้หรือเปล่านะ นี่ก็คือโพนทองนะครับผมบอกได้เลยว่าโพนทองสนุกไม่แพ้ที่ไหนอีกนะ ร้อยเอ็ดนะครับ ผมพูดไม่ถูกแล้วตอนนี้ก็คือแบบว่าโคตรสนุกครับทุกคน ไว้โอกาสหน้าปีหน้านะเรามากันใหม่นะครับที่โพนทองนะครับ อย่าลืมนะอย่าลืมฝากกดติดตามไปด้วยนะครับทุกคนนะ ไหว
ไหวไหวไหวโอเค
ทุกคนครับกลับก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าครับผมโพน ทองนะฮะสนุกมากตัวเล็กไปแล้ว ไว้เจอกันครับ ใช่เดี๋ยวเจอกันครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะพี่กิตเดินทางปลอดภัยนะคะ
นึกว่าน้องจะทน เอาเดี๋ยวมาเดี๋ยวไป โอ้ยขอโทษ
ไปไปไปข้างๆ
นึกว่าน้องจะทน ที่ลำบากกายนึกว่าน้องจะทน ไปหาย โคตรสนุกครับโพนทองบอกเลยฮะ โคตรโคตรเยอะทุกคนหาที่ไปไม่ได้เลยฮะขอโทษครับ งง สามสามเดี๋ยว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  เอาละครับเดี๋ยวบอกฟักแฟงหน่อยว่า ชวนให้ ชักชวนคนมาเที่ยวหน่อย กลับแล้วยัง กลับแล้วกลับแล้วนะครับปีนี้นะฮะปีหน้าเจอกันใหม่ครับทุกคนครับ ไปแล้วนะ